ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องมหาเฮงพาม่วนมหาเฮง เอามือแอดมินเดินทางมาหาปู่นาคมาขอแนวทางจากปู่นาคเนาะครับเนาะ อ่า ได้ยินว่า ปู่เพิ่นให้โชคให้ลาภเด้อพี่น้องเด้อ ปู่อายตนะเนาะครับเนาะที่ยืนอยู่นี่เนาะครับเนาะ เป็นปู่อายตนะ เนาะครับเนาะ เอามารอลุ้นนำกันว่า ปู่นาคเพิ่นสิให้แนวทางเข้าตัวใดสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ มาส่วนค่ำๆแรงๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาให้เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อเป็นกำลังแรงใจให้กัน ฝนหัวตะตกไหมพี่น้อง เละแน่ นะครับผมเนาะ ก็ ก็คือรูปปั้น ปู่อายตนะนะครับเนาะเพราะว่าปู่เพิ่นสิ อ่า ยกขึ้นอีก นะครับเนาะเพิ่นสิยกขึ้นอีก เพราะว่า ได้ยินปู่นาคว่าเพิ่นอยู่ต่ำกว่า ถนนนะครับเนาะเพิ่นได้สิเฮ็ดแท่นไม้ ขึ้น เทิงๆครับผมเนาะ เข้ามากราบขอพรขอบารมีนำกันครับผมเนาะ สำหรับมื้อนี้ ปู่นาคเพิ่น มีแนวทางฝากพ่อแม่พี่น้องบ่นะครับเนาะ ครับผมครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ เป็นเลยปู่ที่นี่มา ไปส่งประดับไป ว้าย
สักเจ็บกูว่า
ฮะ
นี่ไม่นานละเจ็บทุกอย่างมากเลยมือนี้
โอ้ เอาไปเบิ้งน้ำกันครับผม
เดี๋ยวไปฟังปูนาคเอาค่ะ
อ่า อ่าไป
ปูนาค แล้วว่าไปยังดอกปู
อืม
ปูได้รับได้ก็รับได้ปู
อาสมครับผมนะไปเบิ้งอาสม อาสมฤาษี
ฤาษีอาสมที่
อืม ฝนตกหัวจะเศร้านะครับเนาะ
หาหมองจับจองเอาเอฟซีพี่น้องกันไรเจ้าไปทางคุณดอก
โอ้ยอย่ามาดูนะ
ต้องสิรู้ก็มูท่าที
แตงโมพารวยจ้า
แตงโมพารวยนะ
ครับผม
อ่าพาข้าเจ้ารวยในแล้วลูกนะ
<laughs> เออ
พารวยก็ต้องพาข้าเจ้ารวยลูกนะ ต้องพาข้าเจ้ารวยเมื่อนี้เขาไปอันห้องอัดหมู่พวกละอุดรเรคคอร์ด
อืม
ห้องอัดหมู่พวกละที่เฮ็ดใหม่พี่ลมพรเฮ็ดในซุ้มนั้นซุ้มนี้นี่ละ
อ
แต่พอืดีเฮ็ดให้บ่นปูไว้ตั้งแต่โดนแล้วละว่า
ม
ขอซื้อปูกับยานี่ไปลงบันทึกแผ่นเสียงเด้อ
ครับผม
อ่าก็เลยว่าแต่ว่าต้องให้ลูกมีเงินมีคำเนี่ย
เออ
ลูกจังค่อยสิสามารถเฮ็ดได้เพราะว่า แต่งอาจารย์นักแต่งเพลงแหน่แม่นว่าถ้าห้องอัดแหน่แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
บัดนี้ก็เลย เพิ่นก็ให้สมความมาปรารถนาแล้วก็เลยสิให้เพิ่น
อื
เพราะว่ามันสิบ่ได้ของบ่ได้ค่าเฮาวันนี้ก็เลยเพิ่มไปอีกเพลงหนึ่งคือนะ
ม ปู่อายตนะ
เพลงบ่นี่ครับปู
เออเพลง นะมันจะเป็นลำต่างไหวลำผู้ไทยเนี่ยให้เขาลำฟ้อนได้นะ
โอ
โอ้หมายถึง้ว่าล่ำบวงสรวงพร้อม
ให้ล่ำ
อ่าลำบวงสรวงได้พร้อม
โอ้เจ้าเข้าใจแล้ว
อืม
<coughs> ต่อไปคันเวลามีบวงสรวงก็บ่ต้องเอาเพลงเงินเพลงของเขาก็ได้
ครับผม
แต่วันนี้คนทั่วโลกเขาอยากลำบวงสรวงอยากเอาเพลงปู่นาคไปละได้เบิด
โอ้บ่
เพราะปู่ไม่มีลิขสิทธิ์บอกแล้วว่า
บ่มีลิขสิทธิ์นะครับเนาะ
ไม่ให้เอามีลิขสิทธิ์เพราะไปอยากมีลิขสิทธิ์แล้วมันไปลำบวงสรวงบ่ได้
แม่น
เออแม
<coughs> เพราะฉะนั้นแล้วต้องให้ลำบวงสรวงได้มื้อนี้ก็เลยไปเข้าใกล้ไว้
น ครับผม
จะไปอัดเสียงจริงก็วันที่สองมูลมาก็แล้วมาท่องเพลง <laughs>
ที่ที่แน่ๆมีมีจากอ่าเพลงปู
สองเพลง
อ๋อสองแค่นั้นบ่
อ่าสองเพลงนั้นปู่บ่หลายเพราะว่าบ่บ่นเพิ่นไว้แล้วก็ต้องเฮ็ดให้มันได้
ค่ะ
ครับผม
ในเมื่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้เฮาแล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดคือในเพิ่น
ค่ะ
ไปขออยู่คำชะโนดอยู่วังพ่อพุ่นเด้
โอ
โอ้เพลงนี่
้
อืมไปขออยู่วังพ่อพุ่น
อืม
พ่อไปบ่นเพิ่นว่าพ่อเอ้ยลูกขอซื้อพ่อเนี่ยครับซื้อแม่เนี่ย
ค่ะ
ไปลงบันทึกเป็นเสียงเนี่ยเด้อบ่แม่นว่าลูกเอาไปทำมาหากินนี้ลูกเอากราบไหว้สรรเสริญยันย่อพ่อกับแม่
อืม
แต่ว่าขอให้ลูกมีปัจจัยเฮ็ดแน่ก็เลยบางทีเนาะ
ครับผม เออ ให้มีทุนมีห้อนนะครับเนาะ
อ่ามีทุกเพิ่นก็เลยให้มาเฮาก็จะไปเฮ็ดให้เพิ่นตัว
ครับผม
<laughs> โอ้เพิ่นว่าล่ะที่
อืม
โดนละดิ คือแต่แต่สี่หาพุ่นละ
อืม
อ
โอ้แม่นือีหลีปู
ม
อ่าคือแต่แต่สี่หาได้สี่หาเนาะก็ว่าเออพอได้เงินแล้วว่าสิไปเฮ็ดนะ
ค่ะ
บัดนี้ก็ยากดิบัดนี้แม่นว่าน่ะน้ำมันนั่นน้ำมันนี่เพลงอาจารย์นักแต่งเพลงก็บ่ได้อยู่เมืองไทยบัดนี้
ครับ ครับผม
อ่าเพิ่นหาก็ขาม
อืม
อ่ามาจากเมืองลาวอาจารย์นักแต่งเพลง แต่งเพลงให้ไม่พี่ลมพรแน่พรชัยวรรณศรีลุงศรีลุงหานหลายคนหลัก้
โอ
ยิ่งเป็นอาจารย์เป็นหมู่พวกเดียวกันแหละแต่ว่าส่วนมากเขาเจ้าสิแต่งทั้งเพลงลาวเพลงนั้นเพลงนี้ล่ะอ่าก็เลยได้โอกาสมากก็เลยหาเพิ่งเห็นกันก็เลยเขียนให้กันนะก็แล้ว
อืม ผม อืม
พอแล้วแล้วก็เลยมื้อนี้ว่างก็เลยเข้าไปเข้าไปก็ออกมาเนี่ยนั่งกินเขาสองสามคำเข้ามาเนี่ยเออเพิ่งมาหอด
โอ้เพิ่งมาเจ็บก็มาพอดี
หัวหัวใจมาก
อ้
อ่ามาพอดี
พอดี
าโธ่
น้ำก้นมาพอดี
ดีเลย โอ
อืม
อืม
้
<coughs> อืม
เพลงบวงสรวงก็ใส่ในงานล่ำล่ะค่ะเนาะปูเนาะ
เออบวงสรวง เออกะ เขาเอาไว้ทาบวงสรวงอย่างเดียว
อืม
ครับผม
คือซาติ
อ่าผู้ใดสิไปบวงสรวงสิเอาไปกะบ่ได้ว่า
อืม
เพราะว่าคันเขาไปเปิดเพลงที่เขามีลิขสิทธิ์จังซี่เขาก็ทายบ่ได้แม่นบ่ล่ะมัน
แม่นแม่น
ทายว่าอะไรครับผมอืม
ทายบ่ได้เลยอันนี้ถ้าเพลงของคุณนัก ฟรีสไตล์
อืม
อืม
นะเพราะว่าไม่จดลิขสิทธิ์
ครับผม
ไม่ทำอะไรทั้งนั้นพี่น้องอยากมาไปเบิ่งก็มาเบิ่งไป
อืม
เออ เดี๋ยวขออนุญาตแต่เดี๋ยวโอ้ยบ่ได้ก็โทรมาตอนนี้
อืม
ครับผม
มาให้จากกันพังงาเป็นผลไม้
จ้า อืม
ครับผม
เออ
พัสดุเนาะปู
พัสดุ
<laughs>
พัสดุเออเอาดีใจฟังเห็นดีใจแล้วว่าเจ็บมาหา
อืม ครับผม
อ่าก็มาหาเฮงมาหากับน้องใหม่
อืมอืม
อันนี้ก็ละแตงโม
แตงโมพารวยค่ะ
แตงโมพารวยเด้อ
อืม
อ่า
มา
ซึ่งวางวันพระที่แล้วเนี่ยปู่ก็ได้เฮ็ดแล้วล่ะหาแนวทางในการทำหวยปู่ก็เอาเงินห้าง
อืม
เอาเงินเก่าเงินแก่ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นล่ะเพิ่นเคยบวชอยู่กับปู่เน้นคำ
อื
พอบวชแล้วว่าเป็นจังได้มาจากไหนล่ะพ่อก็เลยวางสิว่าพญานาคเอามาให้แต่ที่มันละยางเห็นแหละเนาะแต่ที่ว่าพญานาคเอามาให้ก็เลยว่า
ม ครับผม
เออ พอท่านได้เห็นจักเทื่อไปจักเทื่ออยู่ท่านว่านั่นน่ะแต่เห็นว่าปู่นาคก็พ่อเฮ็ดได้ก็เลยเอามาให้ สิ่งมันนั่งกับมานั่งเฮ็ดอยู่เนี่ยเจ้าหน้าผู้อายตนะนี่แหละ
อืม เอาเงินห้างเนาะครับเนาะ
เงินห้างเงินโบราณนี่นี่นี่
อืมห้า
มาสวดเอาเนาะเนาะปู
นี่ มาสวดไม่เฮ็ดเอานี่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 
โอ้เคยเห็นเคย
โอ้
นี่ของแท้
เห็น
นะยังเข้าเจ้ายังเสียวมาอีก
อืม
อืม
ก็เลยว่างวดนี่เบอร์ เพราะว่าปูนาคทำแค่ครั้งเดียว อืมบ่เฮ็ด
อ
อ๋อ
หลายครั้ง
ืม
นะงวดหน้าค่อยเอามาเด้อแม่เด้อก็เลยวางสิ
อ่าครับผม
อันนี้อันนี้ก็มาเฮ็ดเวลาเอาไว้นี่เพิ่นเพราะว่าเลขออกแล้วเพิ่นค่อยจะมาเอาคืน
อืม
อ่าส่วนตัวเลขนั่นเด้อที่ปูเฮ็ดได้
อืม
ค่ะ
นั่นน่ะคือ ห้าเจ็ดเจ็ด
อืม
ห้าเจ็ดเจ็ด
เออห้าเจ็ดเจ็ดเด้อเฮ็ดได้ห้าเจ็ดเจ็ดได้ซ้ำนั่น
อืม
นะเลขปูนาคที่ทำได้กับ
อืม
อันนี้ปูนี่คือห้าเจ็ดเจ็ด
ครับผม
อ่านอกจากหันบ่มี
อ่ะ
นอกจากหันนะสิมีอ่า เลขทูปที่แม่ครูอธิษฐาน
อืมเลขทูป
อ่าที่เราเคยได้ แปดห้าศูนย์เนาะบางหันเนาะ
อืม
ครับผม
อ่า แปดห้าศูนย์เพิ่นก็เลยจุดธูปอธิษฐานได้ เจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่สองนี่คือเลขทูปแม่ครู่ต่างหาก
อ่าเลขทูปแม่ครูต่างหากบ่เกี่ยวกับเลขปูนาคเด้อบอกไปก่อน
เจ็ดสี่สองเลขทูปแม่แม่ครู่เพิ่น
อ่าเลขเลขธูปแม่ครูซึ่งมืออื่นนี่เขาเจ้าสีล่ำแก้บนกัน
ค่ะปู
มืออื่นนี่
ผู้เพิ่นมีโชคแม่นบ่ครับ
แก้บนหาศูนย์นี่บ่ปู
ผู้มันมีโชคแก้บนหาศูนย์นี่แหละเพราะว่าได้แปดหาศูนย์นี่
โอ้
โอ
พวกเขาเจ้าถึงแล้ววันที่สี่ก็มีเนาะ
้ อันเลขทูปอ่ะ
อ่าเลขทูปแปดห้าศูนย์
เลขทูปตัวเลขก็ค่ะแม่ขอขอ
อ่าเลขทูปเมื่อกี้นี่เจ็ดสี่สองเด้อลูกนะ
เจ็ดสี่สอง
อ่าเจ็ดเรื่องอันนี้ของแม่คู่แล้วมันเป็นของปูนาค
เออคือคือล่าสุดนะครับเนาะงวดงวดนี้เนาะครับเนาะ
อ่าล่าสุด อ่าล่าสุดก็นี่
อืม
ส่วน ผู้ฐานักฐานะว่า ผู้สิไปอ่ากราบนมัสการองค์พระธาตุพนมอีกงวดที่สองนี่กับแม่คู่สิไปเสียงเซียมซี่ ซึ่งงวดที่แล้วเสียงเซียมซี่ได้สองสามพร้อมกัน
โอ้สองสาม
อ่าก็ถูกนะแม่คู่ก็ถูกลอตเตอรี่หาสิบใบพร้อมด้วยทั้งนอกอีกหลายอย่างอยู่
โอ
กับลูกต่อเราคนบุญ
้
พรพันรวยกันได้น้ำเขาสองใบอยู่
โอ้ครับผม
โอ้แบบได้แท้มันเพิ่นยิ้มมีโชค
เพิ่น เพิ่นอักเอาตัวไปได้แท้เนาะอ
นี่นี่ถือเบิร์ดที่นี่นะถือเบิร์ดแต่มันบ่พูละหลาย
ื ม โอ้
บ่ได้จะเสาหัวตัวนี้
อ่าผู้ละใบสองใบนี่บ่ถือแต่ผู้นางนี่ผู้นางนี่นี่
อ่า
พ่อไปยังที่ไปหาซื้อสองสามมือเขาเหมาเบิด
เออ
ลูกเต้าเข้าไปเบิด
เออ
พ่อเราไปหาซื้อแล้วบ่ได้โอ้ยหามึงเอ้ยจงให้กูจักใบซอกกูเป็นขวัญถุงแน่ก็บ่มีว่าซั่นแหละ
<laughs>
อ่าในยกความดีให้แม่ครู
โอ้เพิ่นเสียงเซียมซี่ได้
อ่า อ่าผู้นางเนี่ยเป็นคนเสียงผู้ที่แหลกมู
ครับผม
โอ้ค่ะ
ตกสร้างบ่ลงลงลงมาในเลขสองสาม
โอ
เออ
บัดนี้ก็เลยความรวบของคนเนาะมันบ่ได้ครบสามตัว
้ โอ้
ก็เลยเอาขอสั้นเท่าที่สองสั้นเท่าที่สองพยังได้หนึ่งสองอยู่ก็เลยตีเป็นหนึ่งสองสาม
อ
โอ้สเต็ปไปเลย
ื
อ่าตีเป็นหนึ่งสองสามผู้นาคมาหาซื้อหนึ่งสองสามหาซื้อใส่ก็บ่ได้
ม ครับผม
อ่าบัดนี้แม่คู่ก็เลยว่าเอาสั้นให้แม่คู่สั้นมึงดู
อืม
แม่คู่ก็เขย่าเขย่าเขย่าลงมาก็ได้เลขสองสาม
โอ
สั้นอีกก็ได้เลยห้าก็เลยว่าเอายกความดีให้แม่คู่ตีเป็นห้าสองสาม
้
โอ้
ครับผม
อ่าห้าสองสามเขาก็เลยถือกันมาอยู่
อ
นะได้ที่ที่พูดได้ที่พูดที่เขาไม่ได้กับเลขปูนาคนั่นนะ
ื ม
ก็เพราะว่าปูนาค ไปฟันธง
อืม
เก้าหนึ่งกับเก้าศูนย์
อ่า
โอ
เอ้ อ
แต่ว่างวดนี้ธงมันขาดไปแล้ว
เออ ฟันจน
ดีค่ะท่านผู้ชม
ฟันจนเละเป็นว่าครับ
ฟันจนมุนอุ้ยปุ้ยธงปูนาขาดแล้วเด้อพี่น้อง
เออ เออ
ต่อไปนี้จะไม่มีการฟันธงอีกต่อไป เลขหาศูนย์นี่ก็มันปูนาคนี่เป็นผู้เฮ็ด
ค่ะ
ครับผม
อธิษฐานให้แม่คู่ไปจุด พอพอเลขออกมาว่าแปดห้าศูนย์บ่
ค่ะ
แม่คู่กับแม่น้อยพูดถึงว่าสิฟ้อนกอดกันเนี่ยเอาสองเท่านี่เป็นนี่ยังก่อนนี่เพราะลูกแม่คู่
อืม
อืม
ฝันได้คือกัน
อืม
ครับผม
ฝันได้ตัวเดียวได้ห้าศูนย์นี่แหละเพียงแค่ว่าฮอดมือเอาอีหลีแม่คู่ลืมเลขห้าศูนย์
อ
โอ้
ไปเอาตั้งสองสามบัดพวกเขาบ่ลืมบัดเนี่ย
ืม
อืม
อ่า
พวกแม่น้อยบ่ลืมพ่อหนุ่ยเออพี่หนุ่ยก็บ่ลืมเขาเจ้าก็เลยพักกันถือ
ข้างบน
เขาเจ้าก็เลยสิมาเฮ็ดอันอันมือเขาจะมาฟ้อนหลายอยู่
ครับ
โอ้
มาฟ้อนแล้วก็มาเป็นเจ้าภาพมาซุ้มประตูเข้าลาน
ผู้เสียหมองในสุ่มค่ะ
อืม
ปูนทางเก่าบุรณาประตูเขาพุ่นละ
โอ้ประตูทางเขา
อ๋อตรงตรงข้าม
เขาเจ้าสิอิดประสานอิหยังเขาเจ้ามาบุบอกให้สร้างมาไปเฮ็ดแต่ว่าทำไมก็เลยบ่ท่านได้ให้สร้างไปเฮ็ดดอกเพราะว่าอยากเล็งขึ้นโค้งหลังคาก่อน
มาเจ
อ่ามื้อนี้ผัด
ฝนตก
ฝนตก
แม่นค่ะ
ไฟกับน้ำมันบ่ถือกันก็เลยบ่ได้ให้เฮ็ดอีหยังนั่นล่ะแนวทางของปูในสำนันส่วนตัวเลข
อืม
ค่ะ
ที่จะไปเอาอยู่ที่นครพนม
อืม
เพราะว่าไปบุญบานศาลเก่าเพิ่นไว้ถ้าได้แล้วสิไปทำบุญนำ
ค่ะ
ครับผม
เพิ่นกามาประทับร่างปู
หืม
เพิ่นกับพานกับปูว่าจะให้ปูไปวันที่ยี่สิบหก คือมืออื่น
เอ้า
โอ้มืออื่น
อ่าแต่ว่าบัดนี้ อยู่ดีๆเพิ่นว่า วันที่ยี่สิบหกอ่าลูกไปบ่ได้หรอกเพราะลูกติดงาน
อืม
ทั้งๆที่ปูก็บ่มีงานนี่ ปูก็บ่มีงานแม่ครูก็บ่มีงาน
อืม
มาได้แท้แม่เขาเจ้าสิโฮมกันมาบวงสรวง
อันนี้เพิ่นเพิ่งบอกเพิ่นเพิ่งบอกครู
บอกตะโดนแล้ว
อ๋อ
วันเพิ่นมาวังศิลก่อนพุ่นละ
โอ้
มาประทับร่างปูน่ะนะ
ค่ะ
โอ้ครับผม
อ่าก็เลยว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าสันให้ลูกไปวันที่เก้าแปด
เอามอมอนะครับเนาะ
อืม
อ่าวันที่เก้าแปดก็เลยว่าการไปวันที่เก้าแปดให้ลูกน้ำดอกไม้เจ็ดสีไปให้พ่อน้ำเด้อ
ดอกไม้เจ็ดสี
หมายความว่า
เออข้าเจ้าก็เลยไปตีกันว่าเจ็ดสองแปด
โอ
ซึ่ง้มันบ่แม่นเลขเด้ออันนี้เป็นการสันนิษฐานแต่ว่าผู้ใดสิเอาไปตีเป็น
อืม
<laughs>
เลขเป็นเบอร์ไปซื้อก็ซื้อได้
เออ
ผู้นาคบ่ได้ห้าม
บ่สงวนเนาะครับเนาะ
บ่ได้สั่งหวาน
<laughs>
ก็ครอบว่าเรื่องเนี่ยครอบสงวนไว้นั่นละ
เออ
เพราะว่ามันไม่ได้ใส่ใจ
ครับผม
มันบ่ได้ใส่ใจเลขแปดห้าศูนย์เลขสองสาม
ค่ะ
นะมันใส่ใจเลขศูนย์เก้าเก้าหนึ่ง
อืม
มันเลยมาแหลแปะแปด
<laughs>
วันนี้เขาก็บอกเอฟซีว่ากู
อืม
กูได้เลขตัวไหนเขียนลงมาเลยก็เลยว่า
อืม
โอ้ยกูก็สิเขียนแต่เลขกูเฮ็ดได้เนี่ยคือหาเจ็ดเจ็ดนี่ละ
ครับผม
หาเจ็ดเจ็ดนี่ครับเมื่อสิไปเอาอยู่นครพนม
ครับผม
อ่าส่วนเลขอยู่ในใจนั่นว่าวันที่สามสิบเอ็ดก็สิบอก
อืม
อ่านี่เลขสองตัวนั่นนะสมนี้มันสามตัวมันสามตัวภาษาส่วนเลขสองตัวนั้น
ค่ะ มาสามตัวค่ะ
จะเข้าหรือไม่เข้าไม่รู้แต่อยากบอก
อืม
อ่าคือวันที่สามสิบเอ็ดเพราะว่าฟังหางเสียงเบิ่งก่อน
อืม ครับผม
ฟังหางเสียงเบิ่งก่อนว่ามันสิเข้าบ่นอมันสิมาบ่นอเพราะว่าเขาเคยมั่นใจเนาะ
ครับผม
พอเขามั่นใจแล้วมันพลาด
อืม
อ่าวันนี้ก็เลยสิฟังไปซื่อๆก็เลยสิบ่เว้าหยังหลายดอก อ่าก็สิเว้าพี่น้องป้องไปหาฟัง
อืม
เลขได้อีหลีแล้วนะเด้อของปู่นาคคือห้าเจ็ดเจ็ดมีแค่นี้
ครับผม
อ่านอกจากหันแล้วให้ค่อยติดตามทั้งช่องต่าง
ค่ะติดตามเอา
ครับ
ๆอ่าบัดนี้ฝากเด้อฝากเด้อ
ว่า
ฝากช่องน้อยๆเนี่ย
ครับผม
ยังอยู่ปู
อ่าช่องน้อยๆปู่นาคมหาลาภ
อ๋อเพราะว่าไปอีกแล้ว
ช่องปู่ปู่นาคเฮ็ดเอง
โอ้
ปู่นาคทำเองปู่นาคทำเอง
อ่า
อ่าช่องปู่นาคมหาลาภเฮ็ดไว้เพื่ออย่าง
ปู่นาค
เน้นหลักก็คือการสอนธรรมะ
ครับผม
ส่วนตัวเลขตัวเบอร์บ่อักบอกผู้เดียวก็แล้วกัน
ค่ะ
อืม
เพราะว่าลูกเต้าละหลานจะทั้งขางเลยแต่ว่าเขาเพิ่นได้เลขเพิ่นไปบอกผู้เดียวเนาะ
โอ้หลายครับหลาย
อ่าลูกเต้าละ
บ่ได้
ลูกเต้าละหลานสิเครียด
เออ
เออ
แต่ว่าช่องละลักแล้วพอเอาไปสอนธรรมะ
ก็ เออ
อันตัวเลขบอกก็บอกพร้อมกันทั้งสี่ละเพื่อเพื่อเขาจะบอกช่องกันก่อนละเขาสิมาบอกช่องเจ้าของก็ได้
ครับผม ครับ
เพราะ
เอาไว้
ผม
เป็นหยัง
ก็ปูส่องยังเกาะ
ปู่นาคมหาลาภ
ปูนาคมหาลาภ
ปู่นาคมหาลาภนะครับ
อ่าปู่นาคมหาลาภเด้อฝากช่องไว้แน่
เด้อพี่น้องเอ้ย
อ่านั่นล่ะคันเห็นนะก็ กดกระดิ่งกด
เออ
เออ
ซับสไครต์อีหยังเขาว่าอีหยัง
<laughs>
อีหยังก็กดกระดิ่งกด
เออ
subscribe
เออ
กดไลค์กดแชร์ดิ
ครับผมกดไลค์กดแชร์
เริ่มสิคล่องแล้วเนี่ย
เออ
เพราะบ่เคยว่านะ
ปู่นาคมหาลาภด้วยครับ
ปูนาคมหาลาภ
ปูนาคมหาลาภ
กดอ่า
ส่วนมากจะเน้นหนักไปในการสอนธรรมะและก็ชีวประวัติของปู
ครับผม
โอ
อ่าสมั้ยปูประพฤติปฏิบัติธรรมปูไปใส่แน่ไปใส่แน่มาใส่แน่ส่วนสิได้มาเป็นปูนาค ปูลังคนกะ คือเอิ้นว่าปูเนาะปูลังคนเม่นมากก็ได้เป็นหยังคือเอิ้นว่าปู
ครับผม โอ้อืม
ปูปูก็จักสิวางได้ปูว่าบ่เป็น
อืม
อืม
อ่าให้ไปดูชีวประวัติปูดีกว่า
ครับผม
นะว่า ปูก็บ่อยากพูดได้ผู้อื่นปูได้ปูเป็นเด็กน้อยอยู่
อ่าเอาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะปู
อ่านั่นแหละมันเป็นความเชื่อของบุคคลแต่ว่าบัดนี้เพิ่นวางซั่นเฮาก็ว่าตามเพิ่นก็
อืม อืม
อยู่ดีมีแห้งมาอยู่ได้ล่ะยี่สิบกว่าปีตั้งแต่ปีสี่สอง
อืม
ค่ะ
เขาเอิ้นปูนาคมานี่ตั้งแต่ปีสี่สองเอาสมัยนี้อยู่ดีมีแห้งอยู่กินข้าวแซ่บอยู่อ้วน
<laughs>
ก็คันบ่เอิ้นบ่ปูนาคป่านนี้ไม่ได้กีแล้วบ่เนี่ย
อ
นั่นแหละให้เข้าใจตามนั่นล่ะ
ืม ครับผม
มันเป็นความเชื่อของบุคคลผู้ผู้อธิบายมาได้แล้วไปโอ้ยจะสิว่าจังไหนเนาะ
ครับ
อ่าฝากพี่ฝากน้องป้องไปเบิร์ดเปเลอร์สุผู้สุคนเด้อ
อืม ครับผม
ช่อง
เจี๊ยบ
เจี๊ยบ
หนึ่งหก
หนึ่งหกห้า Channel แตงโม
ห้า Channel
Channel
ครับ
แตง
มาฮะ
อืม
แตงโมผ้ารวย
แตงโมพารวย มหาเฮงพารวยมหาเฮงมนเซิน
ครับผม
อืม
อ่าจำได้บ่ต้องห่วง
อืม
อ่าจำได้จำได้จำได้ตลอดเด้ออ่าช่องไหนที่ผ่านมาผู้จำได้อ่าตลอดความจำดีอยู่
ครับผม
จื้อบ่ได้ยังไงคือตัวเลขแล้วพอนอนฝันบ่ก็ได้
<laughs>
โอ้
โอ้ช่องนี่บูช่องนี้ได้
โอ้โอ้ช่องนี้ช่องอ่ะ
เออ
สุพารวย
จ้า
เออ
อ่า
พรพารวย
อ่าสุพารวยพรพารวยเด้อ
ครับผมอืม
อ่าฝากไว้แน่ลืม
เออ
สุดท้ายนี่ก็มีผู้ฝากมานํปูอยู่
อืม
คุณชุรีนันท์ลีพลนะคะกับคุณ
อืม อืม
ลุงโทนโนนแดงค่ะปู ไปทางราชซื้อทางนั้น
อืม
โอ้อาขอ
ปู
ครับผม
อนุญาตบาดคำเด้ออ่านซื้อ
ค่ะ อ่า
อ่าผู้นาก็ขอกราบขอบคุณคุณชุลินันลีพลเด้อแล้วก็ อ่าคุณลุงโทนโนนแดง
ค่ะ
ครับฝากมหาปูนาคมหาลาภปูก็ต้องขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งช่องเจี๊ยบหนึ่งหกห้า
ครับผม ครับผม
อ่าแล้วก็มหาเฮงพารวยเออมหาเฮงมนซืน
ครับ ครับผม
อ่าแล้วก็ช่องน้องไม้น้ำแตงโมพารวย
ครับผม
สุพารวยพรพารวยน้ำ
<laughs>
ปูนาคมหาลาภน้ำแน่
เออ
ขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องไปที่ยังบ่ลืมปู่นาคเด้อ
ค่ะ
ฝากจตุปัจจัยมาเป็นกำลังใจเงินทุกบาททุกสตางค์ปู่นาคใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดโดยการซื้ออิฐซื้อหินซื้อทรายแล้วก็ซื้อเหล็กโดยเฉพาะค่าสร้าง นะแล้วก็ ปู่นาคทำโรงทานทุกวัน
อืม
อายุนี่
มื้อนี้ป่ะปู
มีตลอด
อืม
พี่น้องป้องไปมาได้กินข้าวกินน้ำคันบ่กินปู่นาคก็บ่ยอม
ครับผม
พ่อไปยังมาอยากให้อิ่มให้เต็ม
ครับผม
กลับเมื่อบ้านไอ้โอ้ยไปร้านถ้ำปู่นาคก็จะแม่นดีเนาะแม่นได้กินหน่อยปู่ก็ดีใจเด้
ครับ
มาหาพี่หาน้องมาหาปู่ก็ได้เด้อเอาขอให้พี่น้องป้องไปแฟน เอฟ ซี ทุกๆช่องขอให้มีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติหากพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายคิดสิ่งหนึ่งประการใดหากบ่ เหนือบากอแรงหลีขอให้ได้สมความมุ่งมาปรารถนาสู่คนวันที่หนึ่งกันยายนก็ขอให้พี่น้องส่งส่งโศกโศกมันมันเฮงเฮงเรื่อยๆสุผู้สุคนเด้
สาธุ
อสา
สาธุครับผม เอาตามนั้นครับผมเนาะ
โอ้ยดีใจเด้ข้าเจ้ายังฝากให้ขึ้นฮอดปู่นาคอยู่เนาะ
เอาตามนั้นครับผม ครับผมนะครับเนาะสำหรับแนวทางของปู่นาค ที่เพิ่นให้เฮามากะพร้อมกับเลขธูปแม่ครูนะครับเด้อ กะรับชมรับฟังอย่างมีสตินะครับเนาะ ตัวเลขทุกตัวมีโอกาสมาแล้วก็มีโอกาสหลุดนะครับเนาะความเสี่ยงนะครับเนาะ จำได้ไหมครับเนาะ ปู่นาคเพิ่นเอาเงินห้างมาเฮ็ด นะครับเนาะ ห้าเจ็ดเจ็ดกับเลขธูปแม่ครูเพิ่นเจ็ดสี่สองครับผม เห็นชัดไหมครับ นะครับเนาะ ห้าเจ็ดเจ็ดและก็เจ็ดสี่สองเป็นเลขธูปแม่ครูเพิ่น งวดว่าหันในทางบนทางล่างพี่น้องเอ้ย เอาตามนั้นครับผม แคปหน้าจอไว้ได้ครับเด้อ ตามนั้นครับผมนะ นะครับเนาะ เอาขอให้มีโชคมีชัยไปทำกันสำหรับ งวดที่จะมา ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ